สามนาที เออ
นครพนม
ก็ได้แล้วนี่
พระธาตุพนมท่าลำ
สิบ
วัฒนธรรมหลากหลาย
อีกสักอีกประมาณแปดเก้านาทีอาจารย์
เรณูผู้ไทย เรณูขวัญสา
จบแล้วมันเป็นดนตรีเสีย แล้วก็เป็นล่ำไป
งามตา
เนาะเดี๋ยวกันนะ
คนฟังทวนคำขวัญจังหวัดไว้ นครพนมเพิ่นว่า ความสาธาทรงให้ ความสาธาทรงให้ เมืองบ้านอยู่ห่มเย็น เจ้าเอ๋ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ เราก็จะมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี หมอลำรินดาประกอบบุญ ทางเดิน พี่สาวหันหน้ามาแน่ นี่น้องมิวนะคะ น้องมิว นี่น้อง น้องโจ้นะคะ น้องโจ้
ตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ
ตื่นตั้งแต่ตีห้า
ถ่ายรูปให้แม่หน่อย
อันนี้คุณอุ้มนะคะ ที่เลยรัก
หนึ่งสอง ไม่ต้อง โอเคหนึ่งสอง
สาวอ้อนะคะ โอ้ กว่าจะมาเป็นเพลง ยากลำบากนะคะ วิวสวย วิวสวย โอ้ย หมดแล้วหมดแล้ว
อ้ำอ้ำอ้ำเปิดตัวอย่างงามค่ะเพิ่นจะมาเอาวิวตรงนี้
อันนี้ค่ะ คุณพี่จันนะคะอันนี้
เพิ่นจะมาเอาวิวตรงนี้ในการถ่ายทำนะคะ ตรงสะพานมิตรภาพ
อันนี้ก็ถ่ายอยู่ อันนี้ อันนี้คุณนำพา
บ่ต้องถ่ายบ่ต้องถ่ายบ่ต้องถ่าย
อันนี้คุณนำพานะคะ
ไลฟ์สดไลฟ์สดให้แม่เบิ่ง
อันนี้ทีมงาน
มีหกโมง
อันนี้ทีมงานนะคะ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังค่ะ
เบื้องหลังและเบื้องหน้า
นี่หมอลำอ้ำนะคะ เบื้องหลัง มาแล้วมาแล้ว
อิหยังก็คือเขาประดับดินบ่หรือหรือหรืออิหยังก็
อันนี้หมอลำลินดานะคะ
จ้า
เขาประดับดินไว้
โอเคค่ะ
ต้องถ่ายเบื้องหลัง
เขาก็จะมาล่ำ
อ้าววิวสวยวิวสวยตรงนี้
อย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกัน อย่าเกี่ยงกันสิถ่ายรูปให้ผู้สาวหน่อย ไม่อยากได้เงินแบบประมาณนี้
เป็นทีมงานที่ อันนี้ของเรา
จัดโล
เอาที่สุดท้ายนะคะ ตรงนี้เป็นที่ที่สามในการ ทำ
ค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวมาดูกันใหม่เนาะ
ถ่ายทอดวัฒนธรรมของจังหวัดนครพนมเลยค่ะ
ถ่ายรายการนะคะนางเอกนะคะ
เชิญเที่ยวนครพนม ไปเที่ยวนครพนม ถวายบังคมมีพระธาตุสถาน ขอน้อมนมัสการ ขอน้อมนมัสการแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อุรังคการของเฮาขอน้อมเกียรติเกล้า ชุลีกร
หมุนบ้างก็ได้นะหมุนบ้างก็ได้นะ
ระวังครับผม
แข่งกันค่ะอีแข่งกันเลย จัดไป แข่งขัน
สิบนิ้วข้าขอกราบก่อนสิบนิ้วข้าขอกราบก่อนพระชินวรเก่าแก่ปฐม ไปไหว้พระธาตุพนม ไปไหว้พระธาตุพนมของพระบรมสถาทาน ขอน้อมนมัสการแห่งองค์สมภาร พระสัม มา
ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายเลย ลงมือควร